สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับรถเข้าใหม่ของเรานะคะ เป็น Toyota Fortuner นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้า นะคะ วี เอ็น Turbo ด้วยนะคะ บอกก่อนว่าตัวนี้เป็นปี สิบสอง แต่ว่าเป็นหน้าแชมป์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูในเรื่องของไฟหน้าแล้วก็กระจังหน้านะคะ รถเป็นรถบ้านแท้นะคะ สีเดิมเกือบทั้งคันนะคะ รับรองว่าคันนี้ไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุหนัก หรือว่าเรื่องของการแช่น้ำแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันของรถคันนี้นะคะ ว่าจะสวยขนาดไหนเนาะไปค่ะ ในเรื่องของกระจกนะคะ กระจกของเขาก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะนี่ มือจับแบบโครเมียมนะคะ ไปดูสภาพด้านในบ้างดีกว่า ด้านในของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีเบจนะคะ ให้ความดูสว่างมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลองซูมต่ำลงมานิดนึงนะคะ จะเป็นเอ่อพรมกระดุมทั้งคันเลยนะคะสำหรับรถคันนี้แถมให้ทั้งคันเลยนะคะ สภาพภายในนี่คือโอเคมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราให้ดูสภาพโดยรอบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนั่งให้ทุกคนดูเนาะ ล้อของเขานะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ได้ยางปีใหม่ด้วยปี สองพันยี่สิบ นะคะ ซูมใกล้ๆเลย แม็กคือ ใหม่มากนะคะ ด้านหลัง ส่วนตัวด้านหลังนะคะ เขาก็จะบอกด้วยว่าตัวนี้เป็นรุ่น วี เอ็น Turbo นะคะ เป็นตัว D มาพร้อมกับกล้องแล้วก็เซ็นเซอร์ท้ายสองจุดนะคะ ด้านหลังคือ ดีมาก แล้วก็น็อตไม่มีขยับนะคะ ในเรื่องของฝากระโปรงท้ายนะคะ สภาพโดยรอบก็คือถือว่าโอเคมากกับรถปี สองพันสิบสอง นะคะ เรามาดูภายในของตัวรถบ้างนะคะ คันนี้ด้านในในเรื่องของพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบมัลติฟังชันนะคะ เปลี่ยนโหมดนะคะ บวกลบเสียงหรือว่าจะเป็นเลือกคลื่นอะไรแบบนี้เนาะ มาดูในส่วนของด้านคอนโซลตรงนี้บ้างนะคะ หน้าจอเขาเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ตามนี้เลยเนาะ ยู เอส บี ได้หมดเลยฟังเพลงหรือว่าจะต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ได้นะคะ ถัดมาด้านล่างบ้างเขาก็จะให้เป็นแอร์เนี่ยก็ยังเป็น manual อยู่นะคะ ปรับระดับอะไรได้นะคะ ส่วนตัวนี้เผื่อใครแบบว่ารำคาญเสียงรำคาญเสียงเซ็นเซอร์ก็สามารถเปิดกดเปิดปิดเสียงได้นะคะ แล้วก็ตัวไล่ฝ้าหลังแบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกเออเวลาเราจะชาร์จแบตเนาะ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะคะนี่ ก็ได้อยู่นะคะ เรื่องของ OPTION แล้วก็สภาพภายในนะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ Toyota Fortuner สองจุดห้า นะคะ ตัว G ปี สองพันสิบสอง เป็นเครื่อง วี เอ็น Turbo นะคะ ตัวนี้เลยราคาของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปบอกราคากันด้านหน้าดีกว่านะคะ เผื่อใครอยากทราบราคากันแล้วไปค่ะ สำหรับใครที่อยากทราบราคา Fortuner คันนี้นะคะ ของเราเปิดมาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เรียกได้ว่าหายไปครึ่งหนึ่งเพราะว่าราคาป้ายแดงเขาเนี่ยประมาณล้านกว่าบาทนะคะแล้วก็ได้ตัว Fortuner หน้าแชมป์แบบนี้ด้วยนะคะ ตัวเทอร์โบด้วยสีดำด้วย OPTION ข้างในนี่คือจัดเต็มสภาพข้างในนี่ก็คือ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ up นะคะ อย่าลืมทักมาหาเรานะคะ ใครที่สนใจนะคะสามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม หก สาม หก สาม หก นะคะ ติดต่อคุณปูได้เลยนะคะ หรือใครที่อยากดูเพจของเราก็มีนะคะ เป็น Facebook ชื่อว่าศูนย์รวมรถรถยนต์พอเพียงออโต้คาร์นะคะ เป็น Facebook ของเรานะคะ ทักไลน์แอดมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ